โว้ยเสียงผีเปรต ห้องดึก เดินเทืองขึ้นเสียงผีเปรตห้องโหยหวนแล้ว ผีเปรต ร้องโหยหวน ตกตอนดึกๆมาร้องหิว หิว ร้องคำว่าหิว มาขอส่วนบุญส่วนกุศล มาขอให้แผ่บุญแผ่กุศลให้ ท่านบอกว่า บางทีเข้ามาวัดไม่ได้ เอาข้อนะ เอาข้อ ยืนออกมา ข้างกำแพงวัด ภาษาไทยวางไหน
เอาคอยื่น มาเกยกำแพงวัดบ่ปู่
ร้องว่าหิว ตกดึกๆมานี่หมาหอนแล้ว หมานี่เขาก็ อาจจะเห็นอะไรก็ได้นะ
เจ้าค่ะ
ผีเปรต มีจริงนะ ไม่ใช่พูดเล่น แม้แต่ครูบาอาจารย์ไปปฏิบัติธรรม เดินธุดงค์ไปในป่าช้าไปนี่ก็ได้ยินเสียงนะ หิว เขาเห็นพระไป เขาอยากให้พระแผ่บุญแผ่กุศลให้ เขาอยากให้พระบอกญาติพี่น้องให้ ให้ได้ทำบุญสุนทรทาน สังเกตดูวันพระ วันพระคนโบราณเรียกว่าวันศีลนะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรียกว่าวันพระนะสมัย ปู่ย่าตายายเราลองไปถามดูเขาเรียกวันศีล เขาไม่ได้เรียกวันพระวันพระนี่มาเรียกใหม่ๆหรือว่าเรียกว่าวันธรรมสวนะ คือวันฟังธรรมหรือว่าเรียกว่าวันทิพย์ก็ได้ วันทิพย์พวกกายทิพย์ลงมาตรวจดูโลกมนุษย์ เทพเทวาลงมา ตรวจดูโลกมนุษย์ หรือว่าเรียกว่าวันคลำก็ได้วันคลำนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าทำบุญ น้อยๆก็ได้บุญมากทำบาปน้อยๆก็ได้บาปมาก หมายถึงว่าให้เจ้าคลำเอาเด้อ สิ่งใดบ่ดีบ่แม่นแนวอย่าไปเฮ็ดอย่าไปทำให้สร้างแต่คุณงามความดีแม่นบ่ได้ทำบุญแม่นบ่ได้เข้าวัดเข้าว่าก็ได้ วันพรุ่งนี้เขาก็จะมาเอาแล้วเนี่ย วันพรุ่งนี้เป็นวันข้าวประดับดินเนาะ ข้าวสากบุญข้าวสาก
เจ้าค่ะ บุญข้าวสากเจ้าค่ะ
เรียกว่าบุญข้าวสากประเพณีอีสานรู้จักหมดไม่ต้องตีฆ้องร้องป่าว รู้จักโดยอัตโนมัติเลย เป็นบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษ อุทิศให้แก่ผู้ที่ล้มหายตายจากไป อุทิศให้แก่พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย อุทิศให้หมดเลย เป็นวันที่ เปิด ประตูนรกก็ว่าได้ มีความเชื่ออย่างนั้นนะ
เจ้าค่ะ
ก็มีหลายเรื่อง บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เป็นบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ญาติทั้งหลายที่ได้ล้มหายตายจากไปแล้วที่ไปเกิดเป็นเปรต เปรตนี่ก็มีหลายเปรตนะ พอที่จะรับส่วนบุญส่วนกุศลได้ถึงจะได้รับนะ ต้องกรรมเบาบางซะก่อนปรทัตตูปชีวีเปรตเนี่ย ปรทัตตูปชีวีกับเปรตเนี่ยสามารถรับส่วนบุญได้ แต่ว่าเปรตพวกกรรมหนักๆรับส่วนบุญไม่ได้ แต่ว่าเข้ามาวัดไม่ได้นะ เปรตดวงเปรตผีนี่ บางคนเข้ามาวัดไม่ได้
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามีกรรม ตั้งแต่มีชีวิตมีลมหายใจอยู่ เคยจับจ้วงล่วงเกินวิพากษ์วิจัยวิจารณ์ในทางที่ไม่ดีไม่งามในศาสนา เคยจับจ้วงล่วงเกินพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เคยดูถูกดูหมิ่น เคยทำลายศรัทธาพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นกรรมที่หนักมากเลย แล้วก็บางทีคนจะมาทำบุญสุนทรทาน ก็ไปห้ามเขาอย่าไปทำเลย วัดนี้ปฏิบัติไม่ดีนะวัดนี้ทำไม่ดีนะทั้งที่ท่านปฏิบัติดี แบบว่าห้ามศรัทธาของเขาเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต ไปเกิดเป็นเปรต ร้องว่าหิว ปากเท่ารูเข็มเนี่ย กินยังไงก็ไม่อิ่มท้องใหญ่ๆมือเท่าใบตาลเนี่ย ตัวสูงดำ ท้องใหญ่ๆ แต่ว่าปากเท่ารูเข็ม กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มดอก สิ่งเหล่านี้อย่าได้ประมาทนะท่านทั้งหลายมันมีจริงๆถ้าไม่มี ในศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ได้กล่าวไว้หรอก ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติท่านรู้ท่านเห็นจริงๆ แม้แต่ มีเรื่องอยู่นะ เรื่องบุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินเกี่ยวกับพระเจ้าพิมพิสาร ญาติของพระเจ้าพิมพิสารนี่ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรตเคยสร้างกรรมไว้ กรรมอันหนัก ในศาสนา ไปตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต ดึกมาก็มาร้องโหยหวน อยู่ หน้าต่าง อยู่พระราชวัง ที่พระเจ้าพิมพิสารบรรทมอยู่พระเจ้าพิมพิสารบรรทม ใช้คำว่าบรรทมนี่แปลว่านอนเนาะ
เจ้าค่ะ
พระเจ้าพิมพิสารนอนไม่ได้เลย ได้ยินเสียงโหยหวนหิว หิวหิวร้องว่าหิว พระเจ้าพิมพิสารตกใจได้ไปทูลถามพระเจ้า ตอนเช้าว่าโอ้ย ไปทูลถามพระเจ้าว่า เห็นผีเปรตได้ยินเสียงผีเปรตร้องโหยหวนทุกข์ทรมาน พระพุทธเจ้าก็เลยบอกพระเจ้าพิมพิสารไปว่า นั่นก็คือญาติของพระเจ้าพิมพิสาร เขาอยากได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอยากให้พระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญสุนทรทานไปให้ เพราะว่าอาศัยพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสาร จะได้ทำบุญไปให้ แล้วพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ไปทำบุญไปให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เปรตเหล่านั้นเปรตเหล่านั้นได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วเสียงโหยหวนก็ไม่มีเลยมีแต่เสียงขอบคุณขอบใจ ตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณก็กล่าวไว้อยู่นะ ว่าผู้ใดได้ทำบุญสุนทรทานไว้ พวก ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายพวกเปรตพวกผีทั้งหลาย ญาติของเราทั้งหลายล่ะที่ไปเกิดเป็นเปรตนะ ถ้าเห็นเราได้ทำบุญสุนทรทานไปให้แล้วได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้ว ก็อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีในบุญกุศลคุณงามความดีของเรา แล้วก็ให้พรเราขอให้ผู้ที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคน ที่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืน ถ้าหมดลมหายใจแล้วอย่าได้มาเกิดเป็นเปรตนะมันทุกข์ทรมานมากเขาให้พร ถ้าลูกเต้าเหล่าหลานใครก็ตามไม่ทำให้ ดวงจิตดวงวิญญาณพวกเปรตเหล่านั้นญาติของเราโมโหขึ้นมาทันที โมโหขึ้นมานี่ไม่ได้ให้พรนะมีแต่สาปแต่แช่งเรา สาปแช่งว่าอย่าให้มันเจริญรุ่งเรืองนะ มันทำมาค้าขายก็อย่าขึ้นอย่าเกินนะ อย่าให้มันมีโชคมีลาภอย่าให้มันมีโชคมีชัยนะ ด้วยความโมโห นั่นท่านกล่าวไว้อยู่นะ ในตำราก็มีได้กล่าวไว้อยู่ เรื่องบุญข้าวประดับข้าวสากข้าวประดับดินนี่ก็มีหลากหลาย เป็นคล้ายๆว่าศาสนาพราหมณ์เขาก็ทำเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
ศาสนาพราหมณ์คนตายไปแล้วก็เอาไปฝังไว้ที่ป่าช้า แล้วก็เอาข้าวเอาอะไรไปวางไว้ที่ป่าช้าน่ะ เขาก็ไม่ได้กิน แต่ชาวพุทธก็เลยมาปฏิบัติ คล้ายๆกันน่ะนะ บ้านเขาเอิ้นว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ห่อเขาหน่อยก็มีเด้
เจ้าค่ะ
ใหญ่ก็คือใหญ่เป็นเลี่ยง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 ไปนะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เอามาถวายพระสงฆ์องค์เจ้าสมณชีพราหมณ์ ห่อหลายๆห่อจังสินะ ห่อเขาส่วนหนึ่งก็เอาไว้กินเองส่วนหนึ่งก็เอาเผื่อญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่นะ ส่วนหนึ่งก็ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายแบ่งเป็นหลายๆส่วนเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ทำบุญสุนทรทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านเหล่านั้นที่ได้ล้มหายตายจากไปแล้ว เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
มีกล่าวไว้อยู่ลูกเศรษฐี ลูกเศรษฐีเป็นผู้ชาย เศรษฐีก็เศรษฐีขี้ที่นะเข้าใจปะ
อืม
ขี้ที่แปลว่าอย่างภาษาไทย
ตานีเจ้าค่ะ
เศรษฐีเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวไม่ทำบุญสุนทรทานแม้แต่ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยยังไม่รักษาลูกเลยยังไม่เยียวยาลูกเลย เข้าใจไหมยังไม่พาลูกไปหาหมอเลย เพราะว่าความตระหนี่ความขี้เหนียวเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจไม่รักษาลูกลูกก็ตาย ตายไปแล้วก็เอาไปฝังไว้ เอาไปฝังไว้ที่ป่าช้าน่ะศาสนาพราหมณ์ แล้วก็ให้พวก อะไรคนรับใช้นี่เอาข้าวเอาอะไรไปไว้ทุกวันทุกวันทุกวันนะ วันหนึ่งฝนตกแบบนี้แหละเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
น้ำท่วมหนทางเข้าใจไหม น้ำท่วมทางอะนะ
น้ำท่วมถนนเจ้าค่ะ
น้ำท่วมถนน เดินไปไม่ได้คนนะคนรับใช้นะถ้าจะเอา ห่อข้าวทิ้งนะก็เสียดายเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าจะเอากินเองก็กลัวเจ้านายด่าเจ้านายว่าให้เผื่อบางทีเจ้านายรู้ไปนะ พอดีเห็นพระเดินบิณฑบาตซุกซักโซเซมา ไม่ได้เข้าไม่ได้อะไรก็เสียดายก็เลยเอาใส่ในบาตรพระนะพอดีไปเข้าฝันนะลูกว่าโอ้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้ววันนี้ว่าท่านหลายวันที่ลูกได้ตาย นั่นทำไมไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลทำไมไม่ได้กินอิ่มหนำสำราญเหมือนกับวันนี้ว่างั้น เศรษฐีก็เลยไปถามคนใช้เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ไปถามคนใช้แล้วว่าคนใช้ ลูกทำไมมาเข้าฝันบอกว่าได้กินอิ่มวันนี้วะท่าน ได้กินอิ่มวันนี้เหรอวะท่านแต่ก่อนไม่เคยได้กินอิ่มเลยหลังจากที่ตายไปแล้วว่างั้น ก็เลยสอบถามไปคนรับใช้ก็เลยบอกว่าไม่ได้เอาไปวางไว้ที่หลุมศพเหมือนกับทุกวัน เพราะว่าน้ำท่วมหนทางน้ำท่วมถนน ไปไม่ได้ว่างั้นถ้าจะเอาทิ้งก็เสียดายถ้าจะเอากินเองก็กลัวเจ้านายว่าก็เลยเอาไปใส่บาตรให้สมณชีพราหมณ์ให้พระสงฆ์องค์เจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ว่างั้น ไปบอกให้กับเจ้านายให้กับเศรษฐีนะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ที่ลูกตายนะเศรษฐีก็เลยมีความศรัทธา ในศาสนาของเราในศาสนาพุทธ มีความศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เลยหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเพราะว่า ลูกมาเข้าฝันแล้วเด้ ว่าได้ถ้าได้ไปทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้า ได้บุญได้กุศลมากลูกได้รับส่วนบุญส่วนกุศลอันนี้ไม่ได้ว่าพูดเข้าข้างพระสงฆ์องค์เจ้านะ การทำบุญทำกับใครก็ได้ทำกับอะไรก็ดีแต่ว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เนื้อนาบุญนี่เราก็ต้องเอาเมล็ดพันธุ์พืชมาหว่านเมล็ดข้าวนี่นะ เพื่อจะเกิดมาเกิดผลเกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลของเรานะ เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิตของเรา มันเป็นความกตัญญูกตเวที บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินนะ ความกตัญญูกตเวทีรำลึกนึกถึง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเวลาท่านเหล่านั้นมีชีวิตอยู่เราก็เลี้ยงกายเลี้ยงใจของท่านเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เวลามีชีวิตอยู่เลี้ยงกายเลี้ยงใจของท่านเวลาท่าน หมดลมหายใจแล้วก็เลี้ยงดวงจิตดวงวิญญาณท่านทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่าน ส่งไปให้ท่านตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดรมารดาครูบาอาจารย์ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันแผ่ให้หมด ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานทำการทั้งหลายคอยมีส่วนได้ในบุญกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้บุญกุศลผลนี้ด้วยเถิดอธิษฐานไปให้หมดเลย หยาดน้ำกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ สร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีท่านเหล่านั้นตายไปแล้วจะได้รับไม่ได้รับเราไม่ต้องไปสงสัยเรื่องนี้หรอกใช่ไหมใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เราอุทิศให้คนนั้นคนนี้นะ ไม่ต้องไปสงสัยว่าจะได้รับหรือไม่ได้รับล่ะมันอยู่ที่ฐานะของคนตายเราไม่รู้หรอกว่าคนตายตายไปแล้วไปเกิดเป็นอะไรถ้าไปเกิดเป็นเทวดาถามว่าได้รับไหมมีแต่อนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีด้วยไม่ได้รับหรอก เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เพราะว่าเทวดาย่อมไปเสวยทิพยสมบัติไว้อยู่แล้วตอนมีชีวิตมีลมหายใจอยู่สร้างแต่คุณงามความดีเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ก็ได้ไปเสวยบุญกุศลคุณงามความดีของตนเอง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานจะได้รับไหม เขาก็ไม่ได้รับเขาก็มีพืชพันธุ์ธัญญาหารกินอยู่แล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เขาจะได้รับไหมเขาก็ไม่ได้รับไปเกิดเป็นผีเป็นเปรตดวงจิตดวงวิญญาณอสุรกายนู่นเนี่ยถึงจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ทำให้ ถ้าญาติของเราไม่ได้รับพ่อแม่พี่น้องของเราไม่ได้รับ จะทำยังไงทุกคนเกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครไม่มีญาติต้องได้รับญาติผู้ใดผู้หนึ่งนะถึงแม้จะไม่ได้รับก็ตามบุญนั้นก็เป็นของเราอย่าได้สงสัยเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
นี่แหละเรื่องบุญเรื่องกุศล พิจารณาให้ดี วันบุญข้าว พรุ่งนี้วันบุญข้าวสาก ย้อนหลังไปประมาณ15 วันบุญข้าวประดับดิน บุญข้าวประดับดินอาตมาได้ยินเสียงหมาหอน ประมาณตี 3ได้ยินเสียงหมาหอน เป็นประเพณีภาคอีสานล่ะ เคยกระทำมาความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีถ้าอยากดูคนดีต้องดูด้วยความกตัญญูความกตัญญูเป็นเครื่องวัดคนดีนะ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าดีกับพ่อกับแม่แล้วนี่สุดยอดดีกับครูบาอาจารย์หรือว่าดีกับผู้มีคุณนะสุดยอดเลยแสดงว่าคนนั้นเป็นคนดี คนจีนเนี่ยเขาถือนะเขาไปกินน้ำที่บ่อไหนนี่เขาจะรำลึกนึกถึงคนขุดบ่อถ้าไม่มีคนมาขุดบ่อน้ำบ่อนี้ ไม่มีคนมาทำให้เราก็จะไม่ได้กินน้ำตรงนี้เขาจะรำลึกนึกถึงคุณเลยก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์มีแต่ความสำเร็จ ให้มันสร้างบุญกุศลคุณงามความดีเอาไว้เด้อ